อะไรเนี่ย ไอ้ทันไอ้ทันไอ้ทัน อะไรเนี่ยบ้าอะไรวะเนี่ย เอาเปลี่ยนโอ้ยซ้อมขี่อย่างนี้เหรอมั้งไปเร็ว ข้างไหนข้างไหนข้างไหน ตาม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 มาบิดบิดข้อเท้าหลังข้อเท้าหลัง ถอยถอยข้อเท้าข้อเท้า
ต้องบิดข้อเท้าหลังด้วยลูก
เอาพร้อม พร้อมเตรียม
จิกจิกนิดนึง
อากาศไว้อากาศไว้ ข้างไหนอะ ไป ตัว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  ถูกแล้วไป เนี่ยตรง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 กระแทกเนี่ยกระแทกตรงตรงเนี่ยกระแทกเนี่ยอ่าพร้อมไป ข้ามไปกับ มือสูงสูง สูงสูงไว้ อ้าวมา ขออยู่กับพี่ดีกว่าพร้อมใครก่อนครับ อ่ามาเข้าแถว เอ้ยอันนี้อยู่ footwork ไว้ก็ได้ footwork ไว้เช็คไว้ สลับข้างกัน อันนี้เช็คการ์ดซ้ายอันนี้เช็คการ์ด
ขวา
อ่ะขยับมา การ์ดซ้าย อันนี้การ์ด
ขวา
ขยับมา เฮ้ยพูด เช็คไว้ครับ footwork ขอสองทีนะขึ้น เอาใหม่ เช็คไว้ปึ๊บสองทีขึ้น ปังปังเลยเช็คปึ๊บขึ้น ปังปังหนึ่งสองอยู่ในนี้เลยไป เออพร้อมปึ๊บมา เหยียดออกมาเลยครั้งที่สองเหยียดเลย เออปึ๊บปึ๊บ อ่ะปึ๊บมา เออปึ๊บหนึ่งสอง อ่ะถือเป้าให้ครูก่อนแป๊บหนึ่ง ถือเป้าถือสูงสูง อ่ะถือออกหน่อยอ่ะเวลาเวลาเรา side kick อ่ะดูข้างๆยื่นออกมาเช็คสมมตินะครับเวลาเราไปอ่ะเราไม่ต้องพับลึกก็ได้ลูกเพราะเราเน้นอะไร เรามีแรงกระแทกแรงส่งแล้วจากครั้งที่สองปึ๊บเนี่ย ยกสูงสูงดีนิ่งๆ
ทอยดูครู
footwork ปึ๊บปังปังเนี่ยปังปังไปเลย อ่ะพร้อม footwork ไว้แล้วการ์ดนะครับเวลาการ์ด บล็อกด้วยขาหน้า
ทอยดูครู ทอยดูครู
มือหน้าใช้อะไร บล็อกอะไรป้องกันอะไร
หัว
หัวอันนี้ป้องกันอะไร
ตัว
สองมือ footwork ปึ๊บปังปังเห็นไหมครับกระแทกเป็นไงเนี่ยครูตรงกันครูตรงไหมขาครูตรงไหม ครูได้สะบัดออกจากด้านข้างไหม ครูได้สะบัดไหมอ่าสะบัดเหรอไหนดูใหม่
สะบัดน้อยลูกน้อยน้อย
อ่าถือ เพราะพวกเราเนี่ยพวกเราอยู่อย่างนี้เลย เนี่ยเราอยู่อย่างเงี้ย
เออมันสะบัดเยอะไป
เอาถือไม้ปึ๊บปังปังกระแทกมันจะออกแรงได้มากกว่าอ่ะมา พร้อม ใครก่อน
สองเมื่อกี้สอง
อ่ะทีมตั้งมาเช็คไว้ footwork หนึ่งปึ๊บ ปังปังออกมาเลยเช็คไว้ขึ้น หนึ่งสองหนึ่งสองว้าวไป อ่ะปึ๊บมา อ่าเช็คไว้ปึ๊บมาขึ้น สองครั้งปังปังเลย เออ มา เช็คขึ้น เหยียด ครั้งแรกเหมือนเราเหยียดก่อนก็ได้ครับเหยียดแล้วก็ตบตามพร้อมปึ๊บไป ให้ดูทำไมเช็คขึ้น ต่ำไปนะครั้งแรกอ่ะเราโดนตัดอะไร ครั้งแรกเราต่ำอ่ะโดนตัดเรื่อง เรื่องอะไรเราเจอเรื่อง ตอบให้คุณฟังหน่อย ต่ำกว่า ต่ำกว่าเอวสัญลักษณ์อ่ะพร้อมเช็คปึ๊บไป เออปึ๊บมาเช็คไว้ สูงปึ๊บมา เนี่ยมีขาด้วยขึ้นมา กระแทกอีกสองทีอ่ะเออดีปึ๊บ ให้โดนนี่สองทีอ่ะ อ่านี่ดีแต่ทรงตัวไม่ดี เออวางหน้านั่นแหละ กระแทกแรงแล้ววางอย่าเพิ่งถอย ปึ๊บมาหนึ่งสอง อ่า ปึ๊บ พุ่งมาพุ่งมาหน่อย
สวยสวยลูก
ไปปึ๊บ วางก่อนวางก่อนอย่าเพิ่งรีบถอยปึ๊บมา
เออตรงเป๊ะเลยตอนนี้
เออ ปึ๊บ
ดีดี โอ้สวยสวยขึ้น
เอออีนี่ทรงตัวให้อยู่ดิปึ๊บมา กระแทกสองทีโดน เออปึ๊บมา ให้โดน
สองที
เช็ค เออเร็วๆหน่อยครั้งที่สองไม่ต้องพับลึกครับไป เออ อ้าวห้าแล้วเหรอเอา ขอสิบไปขอสิบไปอยากได้สิบอ่ะเอาเร็วๆเดี๋ยวบนเออนักกีฬาที่ดีเราไม่บ่น เอ้ยสองที
เออ
เออปึ๊บมา สองทีมันโดนดิปึ๊บมา
สองที สองทีเบิ้ลเบิ้ล
เออ มาเร็ว
เอา ทีมสองทีดิ
ปึ๊บมา หนึ่งสองให้โดน
เออ
เออปึ๊บมา อ่าอีกครั้งหนึ่งขึ้น
เออ ปิดสวย
อ่าปึ๊บมา
ปิดสวยลูก
อ่าเปลี่ยนฝั่ง
สวยขึ้นแล้วเนี่ย
อ่าเยี่ยมมาก พร้อม
ง่ายขึ้นเลยนะเนี่ยไม่ต้องพับเยอะ
การ เช็คไว้เยี่ยม พร้อม ขึ้น สองทีให้โดนขึ้นมา โอ้โหเต็มส้นเท้าเต็มมือกูทุกทีเลยเออติดการ์ดไว้ แรงๆหน่อยขึ้นมา เออดีสวยปึ๊บขึ้น อ่า ขึ้นมา ให้โดน อืม อืมปุ๊บปุ๊บชิดชิดเขาก่อนเผื่อเราต่อเผื่อเราเข้าไปปั้งปั้งชิดแล้วก็โอ้เตะที่ท้อง อ่ามา ขึ้นปึ๊บ เอาใหม่เช็คไว้ step ไว้ ว่าหนึ่งสอง อย่างงอตัวดิยืดตัว ปึ๊บไป ขึ้น เออสวยปึ๊บมาเช็ค เอาใหม่เอาใหม่ขากว้างๆขากว้าง
ขาปิดเลยเขาสแตนด้านหน้า
หน้าทิมบนแล้วไปปึ๊บมา อ่ะปึ๊บมา ให้มันโดนดิ บ่นเขาอ่ะเออเช็คไว้ดิ ขากว้าง ไปขึ้น
เออ
สองทีโดน เออปึ๊บมา
เออสวยขึ้นเยอะเลยเนี่ย
เออมา อย่าเดินไพ่มาใส่กูดิ
ถอยถอยเนี่ยโค้ชสแตนนี่
ปึ๊บมา ขึ้นมา พุ่งเข้ามาด้วยกระโดดเข้ามา เฮ้ยข้อเท้าข้อเท้าเริ่มมา มาแล้ว ตรงตัวให้ดี เริ่มมา ขาอ่อนกว้างอย่าไกลไปอย่าไกล อ่าพร้อม footwork ไว้ขึ้น เออให้เร็ว เอาเช็คไว้เช็คไว้ปึ๊บขึ้น เช็คขึ้น เท่าไหร่แล้วเนี่ยเช็คไว้
ห้าแล้ว
หกสิบห้าปึ๊บไป อ่าให้ถึงหนึ่งร้อยเลย
ถอยถอย
ไม่เอาไปสิ
ถอย
ปึ๊บไป
ถอย ขาหน้าปิดอย่างงี้
เจ็ดให้เร็วเช็คไว้ ปึ๊บมา แปดมาขึ้นให้โดนสองที แปดเช็คไว้
เออ
มาเก้า ให้โดนเร็วปึ๊บมา เหยียดเร็วๆหน่อย footwork สิบ เออสิบ ไปดื่มน้ำทำไงครับ ทำไงก่อนทำดีๆอ่าไม่ดื่มแล้วมา ไม่ชอบไม่ชอบมามา มานี่มา อีกยกหนึ่งเลย
ไปซ้อมเลยลูก
เอาใหม่เลยทำตัวไม่ดี
อืมตั้งใจดิ
เปลี่ยนฟัง ไม่ฟังไม่ฟังพร้อมจะการเตรียม ทำตัวไม่ดีต้องทำยังไงก่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพร้อมเตรียมประกาศทำตัวเองไปขึ้นมา ถ้าทำดีให้ไปเลยเพื่อไป ให้โดนที่สองทีเช็คไว้ เออ footwork ไว้ดิ มาขึ้น มา ขึ้นดิ สอง สองวางข้างหน้าดิครับปึ๊บมา โอ้ยน่าจะได้อีกเซตมั้งเนี่ยทำได้ดีเว้ย สาม footwork ไหม footwork ไหมปึ๊บมา เออ ให้เร็วขึ้น สี่แล้วเร็ว เออขึ้นเลย ห้า ขาอย่าไกลเกินอย่าไกลเกินขึ้นเลยลูก โอ้ให้โดนให้โดนปึ๊บมา ให้โดนสองทีอ่ะ หก หก แปดอะไรปึ๊บมา ให้โดน เอาไหมเช็คไว้ก่อนมา เออวางไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบถอย
อย่าเซทอยอย่าเซ
ท่าไหน ปึ๊บมา ขึ้นเก้า กระแทกแรงไป เออปึ๊บมา เอาเปลี่ยนฝั่ง สอง ทำตัวเองทั้งนั้น เช็คไว้ขอแรงกว่าเดิมนะครับถ้าแรงไปดื่มน้ำ ไป หนึ่งเออ ขึ้นเป้าช้า สองให้เร็ว เออ ปึ๊บมา สาม ไม่โดนแรงๆ สี่กระโดดมาด้วยพุ่งเข้ามา เฮ้ยเอาไหมให้โดนให้แรง เออ มา อ่าเช็คไว้
ครั้งที่สองนี่ต้องพุ่งเลย
ฮึบมา เป้าแรกไม่ค่อยแม่นเลยฮึบมา หกเออเช็คไว้ดีไปฮึบเร็ว เจ็ดยังเบาอยู่ เจ็ด ไม่ต้องงอเข่าเลยครั้งที่สองอ่ะกระแทกเร็วๆเช็คไว้ฮึบมา เออ footwork ไว้ปึ๊บขึ้นมา ฮึบมา ฮึบมาเร็วๆ footwork ไว้ดิไปแรงๆเออ เอาเชิด ยังไง